สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ตอนนี้ผมมาอยู่ที่บ้านคลองเก่านะครับตำบลบ่อนอกนะครับอำเภอเมืองจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับ เนี่ยครับก็ อยู่ละแวกไม่ไกลจากกุยมากนะครับ บางคนก็คิดว่าตรงนี้เป็นกุยบุรีนะฮะ ทางเข้าเนี่ยคือสวยงามมากเลยของวัดรอดประดิษฐ์นะครับนี่ฮะดู ทำประตูเข้าได้สวยงามมาก ข้างๆก็จะเป็นโรงแรมนะครับ เทวันกับวาติกานะครับจุดวาติกาด้านนี้นะฮะเทวันอีกด้านหนึ่ง นี่พอเข้าไปข้างในก็จะเจอ นะครับ โบสถ์ที่สวยงามมากนะฮะ วัดนี้นะครับ ทางด้านขวาผมเนี่ยจะเป็นศาลารวมใจก็คือโรงทานนะครับ ด้านข้างเลย แล้วจะเป็นเมนด้วย นะครับ แต่ตอนนี้ก็จะมีเริ่มสร้าง อ่าเพิ่มนะครับไม่รู้คืออะไรด้านหน้านะแต่เดี๋ยวเราไปดูความสวยงามของด้านหน้ากัน นะครับวัดนี้เป็นวัดที่สวยงามอีกวัดหนึ่งนะครับ แต่อยู่ในเขตอำเภอเมืองนะครับแต่แรกผมนี่คิดว่าอยู่ในอำเภอกุยนะครับ เพราะว่าอยู่ใกล้กุยบุรีมากนะฮะอยู่แค่บ่อนอกนี่เอง นะครับ ด้านหน้าเนี่ยเขาจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อีกที่หนึ่งนะครับ คือกรมหลวงชุมพรนะครับ จะเป็นทะเลนะครับ เป็นวัดที่ติดทะเลเลยนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่อยู่ต่างจังหวัดก็ วัดนี้นะครับ เป็นวัดที่สวยงามอีกวัดหนึ่งนะครับ นะครับ แต่วัดเป็นวัดที่ไม่มีบริเวณที่ใหญ่มาก นะครับ ดูงานประติมากรรมสวยไหมครับ ส่วนโบสถ์นี่ สวยสุดๆครับ โบสถ์เขานะเนี่ย เป็นไงครับ สวยงามมากเลยนะครับ ดู พญานาคอ่ะ เสียนเยอะมากเลย แล้ว คล้ายๆ โคมไฟ เสาไฟอ่ากินรีนะครับ เนี่ยล้อมวัดเลย แต่เดี๋ยวเราพาไปดูทางด้าน หลังวัดนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ เนี่ยเดี๋ยวไปดูเรื่อยๆเลย ถ่ายกันยาวๆนะครับ เอฟ ซี ตามผมมานะครับ หลังวัดเนี่ยก็จะเป็นทะเล วันนี้น้ำขึ้นด้วย เดี๋ยวผมพาไปชมทะเล นะครับ แล้วก็จะมีที่สักการะอีกที่หนึ่งก็คือ กรมหลวงชุมพรนะครับ ตรงนี้เราก็มาเจอ หลวง พ่อทวดนะครับ อันนี้หลวงพ่อ วัดรอดประดิษฐ์เหรอ อันนี้หลวงพ่ออะไรไม่รู้นะไม่ทราบนะครับ เพื่อนๆทราบก็บอกผมหน่อยนะครับ นี่ อ่ามาดูบรรยากาศดีมากตอนนี้ลมดีมากเลย นะครับ ส่วนด้านหน้าผมนี่ก็จะเป็น กรมหลวงชุมพรนะครับ ก็จะมีการก่อสร้างเพิ่มนะฮะ อลังการอยู่นะครับ แต่ไม่รู้อะไรเห็นเสาใหญ่มาก นะครับ เอ แล้วแล้วก็เดี๋ยวจะผมแผนกล้องมาดูทางด้านนี้นะครับ นี่ด้านนี้ สวยไหม นะครับ ดู โอ้โบสถ์เขาสวยมากอะเนี่ยโบสถ์สวยที่สุดนะครับ ของจริงที่สวยมากเลย นะครับอ่ะตอนนี้บรรยากาศดีมากเลย นี่ ก็มีที่นั่งหินด้วย นะครับ อ่านี่ ก็จะเป็น ด้านในนะครับเดี๋ยวเข้าไปดูข้างใน เขาทำจะเป็นจำลองเหมือนรูปเรือนะครับ เป็นศาลา แล้วก็ด้านหน้าเนี่ยจะเป็นเหมือนรูปเรือเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปชมด้านในกันนะครับ นี่เราก็จะมาไหว้นะครับ ก็จะมีคาถานะครับนะโมสามจบเนี่ยฮะตามนี้เลย นะครับ ห้ามปิดทองพระพัก นะฮะ แล้วเราก็ แผ่นกล้องมาดูทางด้านนี้ พอจุดเสร็จแล้วก็เอาธูปมาปักด้านนี้นะครับไหว้สักการะเสร็จมาปักด้านนี้ เนี่ย ดู สวยงามมากเลยนะครับนี่เป็นหัวเรือ แล้วดูทะเลวันนี้ทะเลสวยมากท้องฟ้า สีสวยสดใส นะครับแล้วก็กว้างมากเป็นอ่าว กว้างมากเลยของอ่าวกุยบุรีนะครับนี่คืออ่าวของกุยบุรีนะครับ เป็นอ่าวที่สวยงามอีกที่หนึ่งนะครับ มาเดินเล่นยามเย็นได้นะครับแล้วก็ผักบุ้งทะเลนี่ออกดอกสวยมากเลย นะครับ ฝาก เอฟ ซี กดติดตามด้วยนะครับแล้วผม จะพาไปชมสิ่งสวยงาม อีกนะครับ สวัสดีครับ